เอศุภชัยปลื้มใจส่งเด็กปั้นขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกมอบเพลงส่งความสุขปีใหม่ เรื่องเล็กเรื่องสำคัญ มีเรื่องให้ปังมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดสำหรับผู้จัดนักปั้นดาราคนเก่งเอศุภชัย พอล่าสุดก็สร้างเซอร์ไพรส์อีกครั้ง โดยให้นักแต่งเพลงคนเก่งแอมอัจฉริยา แต่งเพลงส่งสุขปีใหม่ชื่อเพลงเรื่องเล็กเรื่องสำคัญ ให้เด็กปั้นเจ็ดคนร้องด้วยกัน คืออู๋กิตติภณ พระเอกละครกลเกมรัก องศา อเล็ก มอส ดน ทาคิ และเลโอค่ะ โดยงานนี้เอศุภชัย ได้มีการเปิดแถลงข่าวที่ลานดันมาเทียนสยามสแควร์พร้อมนักร้องทั้ง เจ็ด คน มีดีเจดาดาวรินดาดำรงผลเป็นพิธีกร ซึ่งหลังจากจบการแถลงข่าวนักร้องทั้ง เจ็ด คนก็ได้มีการร้องเพลงโชว์คอนเสิร์ตเป็นครั้งแรก บนเวทีใหญ่ของงานเทศกาลดนตรี สยามมิวสิกเฟส สองพันยี่สิบสาม กลางสยามสแควร์ ท่ามกลางเด็กวัยรุ่นหลายพันคน มีการแจกปฏิทินของน้องๆทั้ง เจ็ด คนด้วยค่ะ บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานและมีความสุข ทุกคนร้องและเต้นอย่างนักร้องมืออาชีพจริงๆค่ะ
วันนี้พี่แววก็มาเรียบร้อยแล้วพี่แววพี่แววพี่แวว
ใช่วันนี้นะคะเอลิสเขาพร้อมจะมีสองซิงเกิลแล้ว ซิงเกิลแรกคือองศาจ้า
อ่า
อ่ะองศาช่วยอธิบายก่อนซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าอะไรคะ
อ่ะองศา อ่ะอ่ะ อ่ะ
ครับผมสำหรับซิงเกิลแรกของผมนะครับ ชื่อเพลงว่าเพลงจดหมายนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าความหมายเนี่ยเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้ฟังกันเย็นนี้นะครับผม
เราต้องบอกก่อนว่าเออทำไมเราถึงทำเพลงจดหมายขึ้นมา มีที่มาที่ไปยังไง คือตอนแรกนะคะ คือองศาเนี่ยเป็นเด็กที่มีความฝันอยากเป็นนักร้องมาก แล้วพ่อเขาอะค่ะ ฝากองศาว่ายังไงพี่เออะให้ลูกผมอะร้องเพลงให้ผมฟังสักครั้งนะครับ เพราะว่าผมมีความฝันอยากให้ลูกอะเป็นนักร้อง
ค่ะ
แล้วพ่อก็ได้มาอยู่จนมีอยู่วันหนึ่งพ่อเส้นโลหิตในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิต แล้วพี่เอก็รู้สึกว่าคุยกับพี่แอมมาค่ะ ที่เป็นคนทำเพลงให้บอกว่าพี่แอมพ่อเขารอจนรอไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นเราอะรีบทำให้น้องนะ เพราะว่าเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันไม่รู้ว่าวันไหนจะไปวันไหนจะอยู่ไอ้เนี้ยพี่เอก็เลยเร่งโปรเจกต์นี้กับพี่แอมให้พี่แอมรีบผลิตขึ้นมาเพราะว่าพ่อรอไม่ไหวคนนึงแล้วเดี๋ยวเอรอไม่ไหวอีกแย่เลยไอ้เนี้ยนึกออกอะ
อ่า เออ
เอก็เลยเร่งผลิตมา ก็เลยเป็นที่มาที่ไปทำให้มีเพลงจดหมาย
ค่ะ
ก็เหมือนกับพี่แอมกับพี่เอคุยกันว่าพี่แอมขาถ้าวันหนึ่งอ่ะมีใครคนหนึ่งที่เราเคยรักไม่อยู่แล้วอ่ะแรงบันดาลใจอะไรบ้างที่ทำให้เราคิดถึงเขา อาจจะเป็นต้นไม้ที่เราเคยปลูกด้วยกันเส้นทางที่เราเคยนั่งรถด้วยกัน หรือว่าสถานที่เราเคยไปด้วยกัน
ค่ะ
เอาไเดี๋ยวเรา
อ่าอ่า
ครับก็คืออย่างที่บอกอย่างที่พี่เอบอกไปเลยนะครับผมที่มาของเพลงนี้นะครับแล้วก็จะบอกว่าขั้นตอนการทำเพลงของพี่แอมเนี่ยละเอียดจริงๆครับพี่แอมใส่ใจในทุกรายละเอียดแล้วก็ทุก detail ของเนื้อเพลงจริงๆพี่แอม ใช้มันที่มาจากตัวผมจริงๆพี่แอมเรียนรู้จากคอมเมนต์ในโพสต์หรือว่าแคปชั่นที่ผมลงถึงพ่อพี่แอมเอาสิ่งเหล่านั้นมาแต่งเป็นเพลงเพลงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นในการที่ผมร้องเพลงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือตัวผมเองมากๆแล้วมันคือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อไปกับทุกคนว่า
อ่ะ
ต่อให้เรามีคนที่เรารักอยู่ไกลแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นสถานะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมทั้งครอบครัวเพื่อนหรือว่าแฟนก็ตามนะครับผมผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ฟังเพลงนี้เนี่ยจะอินแล้วก็เพลงนี้เนี่ยจะทำให้
ค่ะ
touch หัวใจทุกคนแน่นอนครับ
อ่า
โอ้
จะได้ฟังเมื่อไหร่
ได้ฟังเมื่อไหร่คะอ่ะบอก
ครับผมตอนนี้นะครับผมเพลงของผมก็เอ่อปล่อยในสตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เย็นวันนี้นะครับผมเวลาห้าโมงเย็นทุกคนจะได้ดูมิวสิกวิดีโอนะครับผมที่เป็นมิวสิกวิดีโอเวอร์ชันเต็มนะครับเป็น
ใช่
short film นะครับซึ่งได้พี่แก้วนะครับฉัตรแก้วมากำกับมิวสิกวิดีโอนี้ให้ด้วยครับผม
อ๋อได้ดูแน่นอน
ความยากง่ายยังเออ
ห้าโมงเย็นวัน
ใช่ครับ
แล้วพี่แก้วเขาตั้งใจมากเขาโทรคุยกับ
นี้เนาะ
ใช่
น้องทุกวันเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่าเล่าให้ฟังทางทาง
พี่แก้วก็ละเอียดเหมือนกันครับผมการทำงานกับพี่แก้วกับพี่แอมเนี่ยคือแบบโอ้โหผมเรียนรู้ถึงความ professional จริงๆเพราะว่าพี่แก้วเนี่ยคือใส่ใจทุก
ค่ะ
detail จริงๆพี่แก้วทักหาเช้ากลางวันเย็นเลยครับถึง detail ที่จะเอาไปใส่ในมิวสิกวิดีโอต่างๆนะครับผมซึ่งสิ่งที่มันออกมาเนี่ยก็คือ ผมแอบได้ดูมาแล้วนิดนึงก็คือสมการรอคอยแล้วก็รู้สึกว่าดูแล้วก็น้ำตาไหลเหมือนกันก็หวังว่าทุกคนที่ดูจะอินเหมือนกับที่ผมอินนะครับ
ค่ะโชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับผม อยากรู้เธอเป็นยังไงมันที่ตรงนั้น มีเงาบ้างไหมแบบฉันที่อยู่ตรงนี้ หวังไว้เธอดูแลตัวเองดีๆ และฉันจะทำเหมือนกัน ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราฟังเวอร์ชันเต็มๆนะครับ
เอ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวรอรอดูรอดูได้เลยห้าโมง
เห็นไหมคะ
ใช่ครับผม
เย็นนะคะ แต่ว่าสตรีมมิ่งก็จะอีกห้าวัน
สตรีมมิ่งอีกห้าวันนี้น่าจะเป็นของ
ของทั้งวง
ทั้ง
ใช่
เลย
วงค่ะใช่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะทีนี้มาซิงเกิลแรกไปแล้ว แต่ว่าพี่เอบอกว่าไหนๆทำ ALIZ แล้วก็เลยอยากได้ทุกคนมาร่วมกันเป็นซิงเกิลที่แบบทุกคนได้ร้องด้วยกันเลย
ใช่ ใช่พี่เอรู้สึกว่าปีใหม่พี่เอไม่มีอะไรจะให้ทางบ้านนะคะเพราะว่าพี่เอตั้งโปรเจกต์
ค่ะ
เอ เอ็น ขึ้นมาก็เลยอยากทำเพลงมอบความหมายดีๆให้กับทุกคนในช่วงปีใหม่ความหมายของเพลงก็คือแบบว่าเหมือนกับที่ทุกคนช่วยกันร้องไหนร้องให้ฟังสักท่อนดีคะ
ค่ะ อ่ะเร็วหนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม
เธอคือรอยยิ้มของฉัน และอยากจะทำให้เธอได้ยิ้มทุกๆวันให้ฉันเป็นเรื่องเล็กๆหรืออยากให้เป็นเรื่องสำคัญ อะไรก็ได้ทั้งนั้นของเธอ
เอ๊
ก็รอยยิ้มของเธอ มันก็คือรอยยิ้มของฉันไง
อ่า
รอยยิ้มของพวกพี่ๆทุกคนก็คือรอยยิ้มของพี่เอเหมือนกันและรอยยิ้มของทุกคนทางบ้านก็คือรอยยิ้มของพวกเราก็เลยเหมือนกับว่าเลยแต่งเหมือนกับว่าเวลาเราจะจีบใครอ่ะเราก็ชอบบอกว่าถ้าเธอมีความสุขอ่ะฉันก็มีความสุขฉันก็เลยชอบทำให้เธอมีความสุขเพลงนี้ก็เหมือนกันเลยบอกพี่แอมว่าก็รอยยิ้มของเธออ่ะมันก็คือรอยยิ้มของฉันไงเออ
ค่ะ อ่า อ่า ซึ่งแบบเพลงนี้ก็จะมีท่าเต้นด้วยใช่ไหมพี่เอ
ใช่อ่ะเต้นหน่อยไหมอเล็กมันมาอยู่ตรงกลางอ่ะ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 ใครเต้นเก่ง
โชว์หน่อยได้ไหมโชว์ได้ไหม โชว์ได้ไหมท่าเต้น
อ่ะโชว์ได้นิดนึงอ่ะอ่ะอ่ะทุกคนพร้อมกันร้องพร้อมกันแล้วก็เต้นไปด้วยนะคะสามสองหนึ่ง
ก็รอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉันเลยอยากจะทำให้เธอได้ยิ้มทุกๆวันให้ฉันเป็นเรื่องเล็กเล็กหรืออยากให้เป็นเรื่องสำคัญ อะไรก็ได้ทั้งนั้นของเธอ
อ๋อ อุ๊ย นั่นหมายความว่าถ้าเต้นแบบนี้มันจะมี challenge ใน TikTok มีอะไรอย่างไหม
ใช่เดี๋ยวจะมี challenge ใน TikTok มีทุกอย่างเลยค่ะพี่เอทำเป็น
อ่า
challenge อย่างเต็มที่เลยโดยมีพี่ออฟมาเป็นทีม
ค่ะ
พี อาร์ ใหญ่ของเราด้วยเนี่ยค่ะเออ
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าอะไรพี่เอ
อ่ะแนะนำเลยค่ะพี่อู๋วันนี้พี่อู๋พูดคุย
สองเพลงนี้อ่ะแนะนำเลยว่า
อ่ะพี่อู๋ให้พี่อู๋พูดบ้างนะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงพี่อู๋
ค่ะ มาเลย ชื่อเพลงค่ะ
อ่ะชื่อเพลงอ่ะชื่อเพลงรอยยิ้มของเธอก็คือรอยยิ้มของฉันค่ะ
ชื่อเพลงนี้ เพลงไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่อง
อ๋อเรื่องเล็กเรื่องสำคัญคือตอนนี้งานเยอะพี่ก็เลยเบลอนะเดี๋ยวขึ้นเวทีระเบียบวาทศิลป์บ้างเดี๋ยวก็ไปแห่ขบวนเชียงใหม่บ้างเลยจำไม่ได้เด็กตัวเองพี่ยังจำไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็พี่เอกก็บีบเอกว่าชื่อเพลงรอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉัน ตกลงชื่อเพลงว่า
เรื่องเล็กที่สำคัญ
เรื่องเล็ก
ที่สำคัญ
ที่สำคัญ
อ๋อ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 ไม่เอาแล้วเพลงเรื่องเล็กที่สำคัญไม่เอา
เรื่องเล็กเรื่องสำคัญ
เรื่อง
เรื่อง
เรื่องเล็ก
เล็กเรื่อง
เล็ก
เรื่องสำคัญ
สำคัญ
ไม่ไม่เอาเพลงที่พี่ตั้งชื่อดีกว่านะรอยยิ้มของเธอก็คือรอยยิ้มของฉันนะ
เปลี่ยน
เออจำง่ายเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนนี่เป็นคนจ่ายตังค์ ออนสตรีมมิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี อาร์ เขาบอกว่าพี่เออย่าเปลี่ยนค่ะสตรีมมิ่งไปชื่อนี้แล้วค่ะ
อ๋อ โอ้ อ้าว นี่ตอนตั้งชื่อเพลงต้องปรึกษาเจ้านายทุนก่อนนะต่อไปอ่ะเพราะนายทุนเขาจำชื่อไม่ได้
ตกลงชื่ออะไรนะ
เออชื่อ
เรื่องเล็กเรื่องสำคัญ
นี่พี่บุ๋มบอกว่าชื่อรอยยิ้มของเธอรอยยิ้มของฉันนะดีกว่าด้วยอ่ะไม่เป็นไรตอนนี้สตรีมมิ่งมันลงว่าเรื่องเล็กเรื่องสำคัญไปแล้วก็โอเคเอาเรื่องเล็กเรื่องสำคัญไปก่อน
วันหลังนี่ไงเรื่องเล็กเรื่องสำคัญวงเล็บรอยยิ้มเธอคือรอยยิ้มของฉัน
ยิ้มของเธอรอยยิ้มฉันนะ
เอานะโอเคนะมีวงเล็บ
โอเค อ่ะน้องๆช่วยด้วยนะคะเรื่องเล็กเรื่องสำคัญวงเล็บเปิดรอยยิ้มของเธอรอยยิ้มของฉันวงเล็บปิดนะโอเคชื่อเพลงนี้ค่ะโอเค
อ่ะโอ้ฝากเพลงนี้สักนิดนึงละกัน
อ่ะโอ้ฝากหน่อยเร็ว
ครับก็เพลงนี้ก็อยากจะฝากให้ทุกคนฟังนะครับ ก็เพลงก็จะปล่อยมาวันนี้แล้ว ก็คาดว่าทุกคนน่าจะ enjoy กับเพลงครับ เพราะว่าเพลงก็จะเป็นเพลงสไตล์น่ารักใสๆมอบความสุขให้กับทุกคน ก็คิดว่าทุกคนจะได้ความสุขจากเพลงนี้แน่นอน
ค่ะงั้นให้
อย่าลืม
อ่านว่าไงพี่เอก
อย่าลืมเอาไปเปิดในห้างบิ๊กซงนะเขาเป็นเจ้าของบิ๊กซงมหาชัยสมุทรสาครทั้งหมด
อ๋อใช่ เออ
อย่าลืมเอาไปเปิดในเครือให้หมดเลยนะเอาเปิดให้คน
เป็นธุรกิจของ
เพลงเดียวสองเพลงนะวนไปยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฟังกันทั้งวันเลยอ่ะเออ
ให้แต่ละคนฝากเพลงสักนิดหนึ่งละกัน
อ่ะ
แต่ละคนเริ่มเริ่มจากใครก่อนดี ลีโอก่อนเลย
เอ่อก็เพลงนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเอ่อแบบยินดียินดีให้ทุกคนฟังเพลงนี้นะครับ แล้วก็พวกเราทุกคนก็ตั้งใจทำมาก แล้วก็ขอให้ทุกคนดีใจนะครับ
อ่า
ค่ะ อ่าใครต่อมอสค่ะ
มอส สลับกันเลยอ่ะ
ก็เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มันน่ารักมากๆครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมา challenge ใน TikTok กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไป
อ่ะโดนโดนพูดเป็นภาษาว่าวลาวเลย
โดนอาโดน
เพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงเรื่องเล็กที่สำคัญนะครับ ผมก็อยากฝากพี่น้องทางอีสานทุกท่านนะครับได้ฟังกันนะครับ เป็นการร้องเพลงภาษากลางเทื่อแรกของดนเลยนะครับเด้อฝากด้วยนะครับเด้อ
โอเคอ่ะ ทากิอ่ะ บกชูเลย
<laughs> ผมรับประกันเลยนะครับว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้ เพราะว่าจากที่ฟังมาแล้วก็บอกได้เลยว่าติดหูมากๆครับ ต้องไปลองฟังกันนะครับผม
ค่ะอ่ะปิดท้ายอเล็กหน่อย
อ่ะ อเล็กต่อเลย
ครับก็ผมฟังเพลงนี้ครั้งแรกผมก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยนะครับ
นี
อ่าองศาฝากอีกเพลงหนึ่ง
่
ครับผมก็อย่างที่พี่เอบอกนะครับ รอยยิ้มของเธอก็คือรอยยิ้มของฉัน ก็หวังว่าทุกคนที่ฟังจะได้มีรอยยิ้มเหมือนกับพวกเรานะครับ
เออฝากครบทุกคนแล้ว
อ่ะพี่พี่ ค่ะพี่พี่นักข่าวอยากถามอะไรถามได้เลยนะ
อ่าพี่ๆอยากถามอะไรถามได้เลยค่ะ
อ่ะเงียบเงียบ
เงียบ
เอาอะไรจะไม่มีอะไรจะไม่ ครบแล้วนะ
อ๋อ คือจริงๆเรื่องวิวอ่ะไม่คาดหวังเลยแต่คาดหวังอยากให้ทุกคนมีความสุขอย่างเนี้ยคือฟังแล้วก็โยกไปด้วยอย่างเนี้ยในร้านเหล้าเอ่ยเวลาคิดถึงคนที่เรารักก็ฟังเพลงองศาเวลาอยากเห็นรอยยิ้มของโต๊ะข้างๆเหมือนรอยยิ้มของเราก็แอบหันไปมองเขาแล้วก็ร้องเพลงพี่จีบกัน
อ่า แล้วต้องทำท่าเต้นทำท่าเต้น
หวังแค่นี้เออแล้วก็อยากให้เต้นอยู่ใน TikTok อ่ะอ่ะสามสองหนึ่งอ่ะรอรอย
รอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉันและอยากจะทำให้เธอได้ยิ้มทุกๆวันให้ฉันเป็นเรื่องเล็กเล็กหรืออยากให้เป็นเรื่องสำคัญ อะไรก็ได้ทั้งนั้นของเธอ
เออ อ่า ถือว่าจบตรงจบตรงพี่ด้า
ได้ไหมได้ไหม
นี่เห็นไหมดีบิวมาห้าสิบปีแล้วไม่ได้เป็นศิลปินสักทีก็เพราะว่าเต้นไม่เป็นท่าดิ
ใช่
นี่ ยังห้าสิบปีแล้วยังเต้นได้แค่นี้เองอะพี่ด้า โอ้ยพี่อ้ำมาเจิมทีละล้านเนี่ยเดี๋ยวค่ะเออเดี๋ยวขอหางบก่อนเนี่ยเดี๋ยวได้เจิมแน่นอน
เจอทีละล้านเลยเหรอ
เจิมทีละล้านได้ได้เจิมแน่นอนได้เจิมแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวค่ะพาไปหวัดดีแล้วจะได้ใครได้หวัดดีพี่อ้ำบ้างยังในนี้ได้เจอพี่อ้ำบ้างสักคนหรือยังอ่านี่ได้เจอแล้วได้เจอแล้วได้เจอกันคนสองคนแล้วไอ้เดี๋ยวค่ะเออ
ค่ะ ค่ะ แต่จะบอกว่าเห็นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ใน เอ็ม วี ด้วย ที่จะได้ดูกันห้าโมงเย็นวันนี้
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไหนๆก็จ่ายตังค์แล้วก็เลยอยากเอาตัวเองโผล่เข้าไปในซีนอย่างเงี้ยเอออ๋อนี่ไม่เซอร์ไพรส์แล้วใช่หรอคะโอ้ตายแล้วอันนี้อัดนะอันนี้
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วล่ะแม่
delete นะ delete นะอันนี้
delete นะเออ
โอเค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 
ก็คือพี่เอบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ยังไงติดตาม
อ่ะ อ่ะมีเซอร์ไพรส์นะคะตอนจบของ เอ็ม วี รอยยิ้มของเธอคือรอยยิ้มของฉันนะคะดูว่านางเอก เอ็มวีสวยแค่ไหน
เอาใหม่แม่ชื่อเพลงก็ผิดแล้วเอาใหม่นะ
เออเออ เรื่องเล็กๆที่
เรื่องเล็กเรื่องเล็กเรื่องเล็กที่สำคัญ
อ่ะ
เรื่องเล็กเรื่องสำคัญแม่
นะคะ พี่เอมีเซอร์ไพรส์นะคะใน เอ็ม วี เรื่องเล็กเรื่องสำคัญนะคะตอนจบของ เอ็ม วี นางเอก เอ็ม วี สวยมากค่ะ import มาจากอเมริกายุโรปเป็นสาวผมทองเลยค่ะรัสเซียฟาร์มผมจากรัสเซียมาเต็มเลยค่ะ
ว้าว อุ้ย ต้องรอดูห้าโมงเย็นวันนี้
ห้าโมงเย็นวันนี้นะคะทุกคนนะคะ
ค่ะ ทางไหนคะทางไหน
เออทุกช่องทางเลยค่ะ YouTube TikTok Facebook ในช่อง A Entertain ได้หมดเลยค่ะแล้วก็ไอ
อ่ะ ค่ะ
จี น้องๆแล้วก็ ไอ จี พี่เออย่างเงี้ยค่ะและเดี๋ยวฝากไปทั้งช่องสามช่องอะไรให้
ค่ะ
on air ให้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสพี่ๆทุกคนช่วย
ได้
on air ให้ด้วยนะคะทุกช่องทางนะคะเพราะว่าพี่อู๋ก็เป็นเด็กช่องสามอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอลิขสิทธิ์ได้ไหมคะ
อ๋อที่กสิทธิ์อยู่ที่พวกเราอยู่แล้วใช่ป่ะพี่เอเป็นเจ้าของ
เดี๋ยวส่ง
โอเค นี่ค่ะตามนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ปีใหม่แล้วคือให้พี่เออวยพรก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆไปเตรียมตัวแล้วจะ
อ่ะโอเคอันนี้พี่เอคนเดียวก่อนใช่ป่ะคะหรือว่ารวมหมด
อันนี้รวมก่อนนะอวยพรปีใหม่
รวมหมดโอเค ค่ะปีใหม่นี้นะคะพี่เอขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่เอรู้ว่าทุกคนนะคะมีคนรอบกายเยอะเราก็ต้องดูแลคนรอบกายขอให้คนรอบกายทุกคนแข็งแรงด้วยนะคะอย่าลืมคนต้นทางก็คือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่บ้านคนกลางทางก็คือเพื่อนฝูงที่เรียนหนังสือคนปลายทางก็คือคนที่อยู่กับเราทุกวันนี้นะคะดูแลพวกเขาให้ครบทุกคนนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ